เชื้อโควิด -19 อยู่ในร่างกายมนุษย์ตรงส่วนไหนมากที่สุด สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งว่าเชื้อโควิด -19 นะคะ มันอยู่ในสารคัดหลั่งที่ออกมาจากตัวมนุษย์อยู่ตรงไหนมากที่สุด ค่ะป้าปอก็เรียงลำดับมาให้นะคะสำหรับคนที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายนะคะ มันจะอยู่ที่จุดไหนมากที่สุด อันดับที่1นะคะก็คืออยู่ในน้ำมูกค่ะ มีเชื้อโควิดอยู่ในน้ำมูกถึง 97.9% หรือว่าถ้าจะเอาตัวกลมๆก็ 98% เลยล่ะค่ะ ลำดับที่2ก็คืออยู่ในน้ำลายค่ะ 88.6% เลยนะคะ ลำดับที่3ก็คืออยู่ในอุจจาระค่ะ 70.8% เลยค่ะ ลำดับที่4ก็คืออยู่ในลำคอค่ะ ตรวจพบถึง 60% เลยนะคะ ลำดับที่5ก็คืออยู่ในเลือดค่ะ ในเลือดของมนุษย์นี้มี 12.3% ค่ะลำดับที่6นะคะอยู่ในน้ำตาค่ะ อยู่ในน้ำตานี้มี 1.1% ค่ะ ก็ไม่มากนะคะ แล้วถ้าถามว่าอยู่ในน้ำอสุจิค่ะ จากผู้ชายนะคะ มีไหมตรวจไม่พบเชื้อนะคะ แล้วอยู่ในน้ำเมือกน้ำหล่อลื่นช่องคลอดของผู้หญิงมีไหม อันนี้ก็ตรวจไม่พบเชื้อเหมือนกันค่ะ แล้วอยู่ในน้ำปัสสาวะมีไหม อันนี้ก็ตรวจไม่พบเชื้อเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็คงจะได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูล คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ จะได้หลีกเลี่ยง จะได้ไม่ไปสัมผัส จะได้ดูแลตัวเองได้ถูกต้องรวมทั้งบอกวิธีป้องกันให้กับคนอื่น ๆ ได้รับทราบด้วยนะคะ ว่าตรงไหนมีมากที่สุดเราจะได้หลีกเลี่ยงกันนะคะ ยังไงก็อย่าไปใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ ยุคนี้ต้องดูแลตัวเอง ดูแลคนอื่นด้วย การรับผิดชอบตัวเองเป็นการรับผิดชอบสังคมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็แจ้งข้อมูลเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ